ราคาเท่าไหร่มิจิ
สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาท เฮ้ย อันนี้แบบใส่ง่ายดูดิหกร้อยบาท
ใช่ซูเปอร์
หกร้อยบาทอะจากสองพันสามร้อยเหลือเก้าร้อยเป็นสีชมพูด้วย น่ารักอะหกร้อยบาท ทั้งของผู้หญิงแล้วของผู้ชายคือราคาถูกหมดเลย เดี๋ยวมาดโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも
คินยูดีนั่นเองนะคะ
金U D はいはい。
วันนี้ค่ะทุกคนกิ๊กกับมิจิเราพาทุกคนมาที่
アウトレ
Outlet กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คราคากันว่า Adidas ใน Outlet ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
นี่คือช็อป Adidas นั่นเองนะคะโหใหญ่มาก กว้างขวางมากๆเลยทุกคนมีทุกอย่างเลย
เนี่ย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
แล้วดูมีโปรโมชั่นด้วยจ้า โซนรองเท้าเฉยๆเนี่ยก็คือมีหลายล็อกมากๆ ดูสิ แน่นไปหมด ว้าว
เอ็นเอ็ม ดี
เอ็น เอ็ม ดี หรือเปล่า ราคาเท่าไหร่มิเจ๊
เก้าพันบาทสองพันเจ็ดร้อยเยน เก้าพันบาทสองพันเจ็ดร้อยเยน
เก้าพันเยน
เจ็ดร้อยบาท
เก้าพันบาทแพงไปป่ะ เท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ดร้อยบาท
นี่เอ็นเอ็มดี
แต่ว่า
ด้วยอ่ะ เฮ้ย มันมีหลายสีเหรอ
อันนี้สุดยอด
เฮ้ย อันนี้ก็ เอ็น เอ็ม ดี นี่ คู่นี้เท่าไหร่พี่เจ๊
หนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้ไม่จะชอบคืนนี้มากกว่า
ราคาเท่ากันเหรอ
ราคาเท่ากันสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเยน
ราคาเท่า หนึ่งพันสองร้อยบาท
ที่นี่ก็มีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเยน
โอนตัวละ
โอ้
คู่นี้ราคาอะไร
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเยนหกร้อยบาท
หกร้อยบาท อือหือ อันนี้มันของผู้ชายใช่ปะ
คงไม่ใช่อันนี้ก็ดีนะ
ของผู้ชายหกร้อยบาท
เนี่ยไม่เคยเห็นนะ
โคตรถูกเลยนะ คือทั้งของผู้หญิงแล้วของผู้ชายคือราคาถูกหมดเลย
ใช่
ราคาหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยคือมีเยอะมาก
เนี่ยสุดยอด
ข้อนี้สุดยอดเลยอ่ะโอ้ทุกคนโซนรองเท้าผู้หญิง เฮ้ยคู่นี้ เฮ้ยเก๋อะไม่เคยเห็นอ่ะ เฮ้ย
มีไทยนี้ด้วย
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเยนก็คือเป็นเงินไทยก็หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทคือว่าถูกแล้วดูลด ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เบ็ดเสร็จแล้วคู่นี้ คู่นี้นะทุกคน ราคาเท่าไหร่มิจิ
สี่ร้อยยี่สิบบาทสี่ร้อยยี่สิบบาทสี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบบาท
สุดยอดนะ
เฮ้ยยังไม่หมดทุกคนดูคู่นี้ ดูราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนเป็นเงินไทย เก้าร้อยบาท โอ้โห น่ารักว่ะ แบบดูดิ แล้วข้างล่างแบบเป็นสีชมพูนี่ด้วย เก้าร้อย บาท มีเงินหลักร้อยคือแบบ ถูกมาก นี่มือหนึ่งด้วยนะ มือหนึ่งด้วยนะ โห ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนดู สีเขียวเหนียวซับก็มา เขียวเหนียวซับก็มา ปกติเนี่ยราคาอยู่ที่
อืม
พันหกร้อย บาท
พันหกร้อยบาทหรือที่ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ไม่เจ๊
ประมาณหนึ่งพันสองร้อยบาท
คู่นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ใช่
โหถูกมากเลย
ถูกมากนะ
ถูกมาก พันสอง อุ้ย แย่แล้ว ดูราคา คู่นี้ หกร้อย บาท หกร้อย บาทจ้า หกร้อย บาท ดูไม่ผิด ถูกจริง อันนี้ถูกจริง ทุกคน คู่นี้ราคา ตึงตายแล้วค่ะ
เท่าไหร่
ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนประมาณ
ถูกนะ
หนึ่งพันสองร้อยก็คือถูกแล้วนะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทเอง
ถูกมาก แต่ ลดเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคู่นี้จะเหลือ
โอ้
เก้าร้อย บาท เฮ้ยโคตรถูกเลยนะพี่เจ
โอ้เก้าร้อยบาทเอง
อันนี้นี่คือแบบว่าใครใส่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซื้อไปหลายคู่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ต้องเสียดายนะ
เนี่ย
ราคาหลักร้อยนะ
ซื้ออะไรก็ดีกว่า
เก้าร้อย บาทเองอะ ถูกเพียบ เฮ้ย พี่จิดูคู่นี้
อืม
น่ารักมากเลยอะ เป็นของผู้หญิง
อ๋อ โอ้
โอ้คู่นี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยน หกร้อย บาท
เนี่ย ดีนะซิมเพิลแล้วก็ใช้ง่ายนะ
เฮ้ยแล้วดูน่ารักเห็นปะเป็นสีชมพูด้วย น่ารักอ่ะ หกร้อย บาท Adidas คู่นี้ หกร้อย ใช้ง่ายมากใส่ไปมหาลัยก็ได้นะ
แล้วก็เบาด้วยนะ
เออเบา ดูสิ
แล้วก็ที่จานนี้
ทำไม อันไหน
น่าจะคนไทยชอบนะ
คนไทยน่าจะชอบเหรอ อันไหน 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 อ่า
อันนี้
เฮ้ยอันนี้แบบใส่ง่ายดูดิ
ใช่ซูเปอร์สตาร์กับสตันสมิธนะแต่แบบใหม่
อันนี้ซูเปอร์ อันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นแบบใหม่นะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น
สตันสมิธ
สตาร์สมิธนั่นเองนะคะแต่แบบ
อืม
เฮ้ย บ้านเราร้อนอะ แล้วบ้านเรามันร้อนคือแบบใส่ง่ายไง
อืม
แล้วราคาถูกด้วยคู่นี้ราคาพิเศษ
อืม
เท่าไหร่วะเนี่ย
ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเยน
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ถูกมาก นี่ถูกนะ
เนี่ยน่ารักนะ
มีสองแบบ
อืม ไม่ชอบอันนี้มากกว่า
ไม่ชอบไหมอ่ะ
อืมสตันสมิธ
เออ คือทุกคนของเยอะมาก คือแบบมีทุกอย่างเลย เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า
เนี่ย
มีหมดเลยแล้วนี่ลด
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือลดเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็คือลดเหมือนกันใช่ปะ
ใช่สองพันห้าใช่ไหมแล้วก็ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออสองพันห้า เหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนเบเซ็ตก็ประมาณเท่าไหร่กี่บาท
ห้าสิบเอง ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยบาท
น่ารักนะ
คือมีเงินหลักร้อยก็คือใส่ Adidas ได้แล้วอะ
มีสองเซน เนี่ย
ถูกมาก นี่
นี่น่ารัก
เฮ้ยตัวนี้น่ารักเป็น Adidas เอ้ย Adidas โตเกียว คือรู้เลยว่าซื้อมาจากญี่ปุ่นอะเนาะ
ญี่ปุ่นนะ
เออ
แล้วก็ราคานี้สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ที่ประมาณตัวนี้เนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แต่ แต่ว่า
ดูป้ายนี้จ้ะลดเพิ่มสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่มิจิ
ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยโอ้ประมาณห้าร้อยนิดๆเองทุกคนตัวนี้
สำหรับของฝากก็ได้นะ
เฮ้ยน่ารักนะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้สรุปไม่ได้ฝากหรอกซื้อใส่เอง
น่ารักไหม
<laughs> เออน่ารักดิ กางเกงเหรอ
กางเกงสำหรับหน้าร้อน
เฮ้ยของน่ารักเอ้ยอันนี้นี่เราไปซื้อไปใส่ประเทศไทยได้เลยนะ นี่มีโลโก้ Adidas ตรงนี้ด้วยทุกคน
ใช่ มีแต่ไม่รู้หกร้อยบาท
เฮ้ยหกร้อยบาทเอง
ว้าว
ทุกคนดูป้ายนี้จ้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเยนเก้าร้อยบาท
ว้าว
หมดนี้เลยอันนี้ก็เก้าร้อยอันนี้ก็เก้าร้อย
อ๋อทั้งหมดเก้าร้อย
เนี่ยทั้งหมดเนี้ยเก้าร้อยอันนี้ก็เก้าร้อยเนี่ยดูดิเฮ้ยมีซากุระ
อ๋อนั่น
เฮ้ยซากุระ
เขียนโตเกียวด้วย
นี่ไงมันใกล้ซากุระแล้วเธอมิจิมิจิเอาไหมมิจิเอาไหมกิ๊กซื้อ
น่ารักนะ
<laughs> มีหลายอย่างอันนี้อันนี้ หมดเลย
ได้
ตัวนี้ก็เก้าร้อยบาทอันนี้เป็นแบบกันลม
本当だเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท ถูกมากอ่ะ ทีมญี่ปุ่นเหรอ
そうทีมญี่ปุ่น
เฮ้ยจริงด้วยราคาอ๋อทีมญี่ปุ่นกับ Adidas เขาอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
Adidas ก็เป็นสปอนเซอร์เหรอ
ใช่
อ๋อเท่าไหร่ เฮ้ย เก้าร้อย
เก้าร้อย นี่ราคาปกติด้วยนะ
เดี๋ยวแกดูราคาปกติ อยากเห็นราคาปกติราคาปกติเท่าไหร่
เจ็ดพันสองร้อย
เจ็ดพันสองร้อยก็ประมาณ สองพันสาม
สองพันสาม
สองพันสามร้อยบาทเหลือเก้าร้อยบาท
โอ้โห
โคตรถูกเลย
ทุกคนชอบญี่ปุ่นไหม
นี่ทุกคนเสื้อทีมฟุตบอลญี่ปุ่นนะคะโหเหลือเก้าร้อยบาทจากสองพันสาม มีสองสีด้วยนะ
ใช่
ตัวละเก้าร้อยบาทหมดเลยจากสองพันสามร้อยเหลือเก้าร้อย ถูกเนาะ
จุกเนาะ
เออ เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะดูดิ อืมตรงนี้ทั้งหมดนะคะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาท ตรงนี้ทั้งหมดก็เก้าร้อยบาท ตรงนั้นก็เก้าร้อย โอ้ถูกมาก นี่ ใครมาญี่ปุ่นแล้วแบบซื้อแบบนี้อันนี้ไปใช้ที่ไทยได้เป็นเสื้อกันลมป่ะปะ เฮ้ยอันนี้เป็นแบบเย็นๆ ทุกคนใส่หน้าร้อนได้เก้าร้อยบาท
ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะนะ
ไม่ต้องขนมาแล้ว
เนี่ย
เอากระเป๋าเปล่าๆมา
ใช่ซื้อที่ญี่ปุ่นดีกว่า
ซื้อที่ญี่ปุ่นดีกว่า มีหนึ่งเทคนิค อยากจะบอกก็คือ outlet ญี่ปุ่นนะเขาชอบเซลล์ประมาณแบบเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็สิ้นเดือน
そう
ใช่ จะมีแบบลดราคา คือลดอยู่แล้วแต่จะลดเพิ่มอ่ะเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็สิ้นเดือน และอีกวันก็คือวันอะไรพี่
เนี่ยฝนตก
วันฝนตก ไม่รู้เป็นอะไรวันฝนตก outlet แบบจะเซลล์
ใช่
เออ
ลูกค้าน้อยลงก็เลยลดอีก
ใช่ใช่ใช่
ราคาเยอะ
จำไว้เลยถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นนะ วันไหนแบบเฮ้ยฝนตกทำไงดีวะ ไป outlet เลยจ้ะ